สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft พี อี ภาค ศูนย์จุดสี่จุด
เฮ้ยทำไมเราไม่มีชื่ออะ
หนึ่งแต่ตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสี่จุดสาม ครับด้วยการอัปเดต
เฮ้ยทำไมตอนนี้เราไม่มีชื่ออะ
ตอนมีชื่อ
มีแล้ว
จริงอะชื่อว่าอะไร
ฮะ ชื่อว่าตอน Minecraft
โอเค
พี่รู้แต่ผมก็นี่ฮะ ผมก็เอ้ย
โอ๊ยใครตี
ผมก็ชวนเพื่อนมาเล่นหนึ่งคนชื่อว่าต๊อบแนะนำตัวหน่อย
เออสวัสดีครับผมชื่อตอมนะครับที่ดำรูปรูปรูปคนที่กำลังจะวิ่งค่ายที่อยู่นี่ครับ
มา
เอ้ยมีดาบหินมีดาบหิน
พวกผมก็ไม่มีของ เฮ้ยทำไมต่อยเรา
ขอโทษ ขอโทษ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 
นี่ นี่ในซอมบี้
เออต้องการโต๊ะโต๊ะครับไหนอ่ะอ่ะตรงนี้ไงโต๊ะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปนะผมก็จะขุดแบบนี้เลยนะ
โอ้โหได้แผนที่แล้วโอ้โหได้แผนที่เดียว
เดี๋ยวไปขุดอยู่นั้นก่อนต่อไปเรื่อยๆนะฮะ
แป๊บนึงครับผมขอไปหา
อืมเออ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 
โอเคเดี๋ยวก็ขุดไปเรื่อยๆ
เออ
เดี๋ยวผมหาไม้มาสร้างบ้านให้
เดี๋ยวผมจะโอ้โห
เดี๋ยวเจอเพชรที่ได้ใช่ไหมทุกคน
พี่ครับจำได้ไหมเขาบ้านผม
ขอไม่ดี
ฮะ ขออะไร
ขอเพชรหน่อย
ยังอย่าอย่าครับ
อยู่ในกล่องครับ
อย่าครับอะไร
อยู่ในกล่องครับอยู่ในกล่อง
นี่อย่าอย่าไปครับพวกด่าวะ
เนี่ยเพชรเออเอาเพชรไปไหนวะอยู่กับพี่ตับแล้วเหรอ
เหรอ
เออเราขุดลงไป
อย่าอย่าครับอะไรนะ
ไม่ครับอะไรหรอกมันมีแค่สองก้อนเอง
อ่า เออ ลืมไปแล้วเรามีเหล็กตอนนั้นเราไปขุดมา
เออ
ลืมเลย
ทุกคน
แล้วก็ได้ถ่านมาเพียบ
ผมขอแนะนำตัวชื่อก่อนนะ ทุกคนครับจำไม่ได้อยู่คนที่เคยถ่าย
น้องไก่
อีเวิล อะเสียงนี้จำได้ไหม
ไม่ใครอยากไปรู้จักวะ
เสียงนี้จำได้ไหม
โอเคเดี๋ยวเผาก่อน
แล้วผมจะเข้าไปในบ้านยังไงเนี่ยวะ
เข้ามาดิ
ก็เข้ามา
ก็ลงมา
เล่นแบบสุดโกงวะเนี่ย
ดิ
ไม่ได้เล่นเลย ก็เราไม่ชอบ ก็ลงทุนไม่ใช้สุดโกง เออ เดี๋ยวก่อนนะ
อ้าวทุกคนเลยเหรอ
อ๋อ หิน
ไม่
ต้องใช้ไม้เยอะๆหน่อยครับเพื่อลงถ้ำ
แซมผมเป็นพระราชา
อย่าฆ่ากันนะ
ผมเป็นพระราชา
เฮ้ยอย่าเพิ่งภูเขาเก็บเพชรไว้ตรงไหน
ฮะ
เก็บเพชรไว้กับภูเขาดีกว่า
ก็ได้ ก็แล้วแต่ต๊อบ
ภูเขาอยู่ไหนอะ
อยู่ด้านล่าง
มันลงไปยังไงอะ
ก็ค่อยค่อยๆลง ค่อยๆลงมา แต่ไม่ก็แต่ไม่เคยเล่นเซิร์ฟนี้
ลงไหนอะ
นี่เห็นบันไดวะล่ะ
เอ้า เสร็จแล้วนี่ไงคือปราสาท
เห็น
ต๊อบ
ปราสาท
เข้ามาเข้ามา
ไงอะ
นี่ก็ก็ค่อยไหลแบบนี้
เจอแล้วเจอแล้ว อ่ะ
ลงมาแบบนี้
ภูเขา
อ่ะเพชรมา
เดี๋ยวเราเอาไปเพชรวางไว้ในกล่องให้
นี่เหรอชื่ออะไรอ่ะ
thank you
โอเคเราวางไว้
แล้วเพชรในไว้ในกล่องดีกว่า โอเค เดี๋ยวก็มาขุดต่อกันหนึ่ง
ผมได้ทิชชู่แล้ว
แบต โอเค จะขุด จะขุดลงเหมือง หาของอ่ะ อืม บางคนอาจจะไม่เห็น อันนี้ผมไม่โกงนะ อันนี้ผมขุดลงไปอย่างเดียว
อ้าวนึกว่ามีที่เหยียบระเบิด
อย่าระเบิดเล่นนะ
โอเคไหม
ซีทำกำดักซอมบี้ไว้ก็ได้
พี่เอาภูเก็ตอะ มามามา
อ้าวมืด อ้าวเออไม่ใช่
โอมระเกยมระ
อ้าวตอก
เกยมระ
โอ้ย
เกยเกย
เฮ้ยมืดมืดมืด ไฟดับไฟดับ
เฮ้ยผมขุดตรงนี้ได้ไอ้แซนต่อยผมใหม่ดิแซ้น
ไอ พอแล้ว
แซนต่อยผมใหม่ดิ
หยุด
ยอมยอมแล้ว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 
แซนต่อยผมใหม่ แซนต่อยผมใหม่ ไอ้แซนผมขุดได้แซนต่อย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 
อย่าขุดฮอตนะ
ผมยิงผมขุดหินได้ผมขุดแล้วผมแบบว่าขุดหินได้
เฮ้ยเจอเหล็ก
แซนเอาแค่นี้แซนเอาแค่นี้
เยี่ยม อืม
เดี๋ยวผมออกแบบนึงนะครับ
ใครก็ตามขุดตรงนี้ให้ผมหน่อยผมตกหลุม
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็พอ
ผมตกหลุม
เพื่อนผมพอดีเพื่อนผมจะออกก่อนไม่รู้เรื่องเลยครับก็ช่างมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่ก่อนไปเปลี่ยน skin ไปเปลี่ยนอ๋อ ตกลงว่ะ
แซน
ออกแล้ว
เอาของ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมไป ไป
โอเคแล้วผมก็ขุดลงไปเรื่อยๆขุดลงไปเรื่อยๆนะคะอย่าหยุดนะฮะ
ขึ้นไม่ได้อะ พี่พี่ตา
พอดีนี้เป็นศูนย์จุดสี่จุดสามครับผมอัปเดตฮะ ครับ
มาดู
ครับ
มาดูโศกนาฏกรรมคนติดช่องแอร์ไม่ใช่โศกนาฏกรรมคนตกหลุมแบบออกไม่ได้
อ้าวซีแซนติดหลุมเหรอ
โศกนาฏกรรมคนติดหลุม
ซีแซนติดหลุมเหรอ
โศกนาฏกรรมคนติดหลุมโศกนาฏกรรมครับ
เดี๋ยวพี่ไปหาซีแซน ซีแซนอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะแล้วมันซีชื่อซีแซนพี่ไปหาหน่อย เฮ้ยทุกคนอย่าฆ่ากัน
ภูเขา
พี่เราไปหา
ภูเขาช่วย
ทุกคนอย่าอย่าฆ่ากัน
ภูเขาไปช่วยขุดดิ
คุณแหละ
ไปช่วยขุดหินน่ะมันติดช่องแอร์
อ้าวทุกคนขึ้นมาดิ
มันขึ้นไม่ได้
ตก
ทำไม นี่เหรอ
เออ เออขึ้นได้แล้ว
ไม่แล้วทำไมตอนแรกไม่ขุดไอ้นี่อ่ะขุดมือเปล่าเลย
เออจริง มันขุดไม่ได้อยู่สองคน
อ๋อบังกัน เออว่ะ นี่ก็ขุดต่อ ตอนนี้ วาน่าจะวาสักสามสามได้เอ้ยไม่วา
ขอให้ผมถ้ำแล้วกัน
จะวาสักห้าสอง
ถ้าผมเจอถ้ำนี่ผมดีใจเลยเนี่ย
มาถึงเบสล็อกให้ได้ โอเคนะคะผมก็ตอนเสร็จย่างเดี๋ยวได้มาจอย
แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วผมขอตัดคลิปแป๊บนึงค่ะ
ขอทองหน่อย
ก็มาต่อกันเลยนะคะโอเคนะคะผมก็มาผมตัดคลิปเอ๊ะเจอ redstone เฉย อ้าวตอนตัดคลิปมาเจอ redstone ไม่โกงด้วยเนี่ย เฮ้ย
แป๊บนึงผมขอแอปเปิลหน่อย
แอปเปิลพี่ไม่มีพี่มีแต่
เออถ้าคุณถึงชิงหน้าแบบนั้นอะ
อ้าวที่คุณหินพังแล้วขุด redstone
แต่คุณถึงชิงหน้าแบบนั้นอะ ทุกคนครับจำผมไม่ได้หรอ
จะไม่ก็ไม่มีใครรู้ช่องซี
ช่างผมไม่รู้ว่าความสุขดีช่างผมไม่รู้ว่า
เฮ้ยซีเราไปนั่นพี่ขออุดนะ ซีออกไปพี่จะอุด
เฮ้ยเซียวแซนเอาเพชรมาทำไม
เพชรแซนเก็บเพชร ถ้าแฟนตายก็จบไปนะ เอ้ยซีไม่ใช่เหรอ
ผมเก็บไปแล้วเมื่อกี้อะ
อ๋อ แฟนออกไปหน่อย
เฮ้ยอย่าไปปากดิ
แฟนอยากได้ redstone ไหม นี่ redstone อะ
แต่ต้องมาให้ผม
กูขอเปิด
เอาไปขึ้นไป
กูขอเปิดโหมด
ขึ้นไปเก็บ
เปิดโหมดแบบมีซอมบี้
อู้ใครมาขุดทอส ใครมาขุดทอส แฟนขุดทอสทำไม มันมืด มัน
พี่ต๊อบเคียนอะ โอ้โซวีอาวีเด
เฮ้ยเราเราทำอะไรกันเนี่ย
ก็ซีบอก
ใครทำ
ซีหรือต๊อป
ซีแหละทำ
หรือแฟน
ผมบอกว่า
แฟนแน่ แฟนแน่ โอเค
โลกเกือบแตกเลยนรกเกือบแตก
กูขอเปิดโหมดแบบมีซอมบี้
อืม ก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวเราไปฆ่าซอมบี้กันทำไมอยู่ดีๆเรา
แปล
ซีไปขุดมาใช่ไหมเราถึงได้ทอสเนี่ย
ไม่ว่าเหมือนมันบล็อกมันใหญ่ขึ้นอะ
ไปไปไป
แป๊บนึงนะ
อ้าติดหลุมแอร์อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เออว่ะ เออ ก็เหมือนเดิม
อ้า
เอ้ย ขอเจอเพชรสักก้อนอะเออ เฮ้ย สักสามก้อนอะก็ได้ตัว enchant แล้ว เจอ bedrock แล้ว
เฮ้ย อ๋อ
โอ้สามารถ
ทุกคนเราเจอ bedrock แล้ว จะขุดให้เป็นห้องเลย
ผมทำบ้านป้องกัน
แย่แย่แย่
บ้านมีอนุสาวรีย์โอ้โหฝนจ้างตกอยู่เนี่ย
แล้วจะ
ไม่บอกก็รู้น้ำทะลุฟ้าด้วยนะ
อุ้ยลาวหวา ลาวหวา
ไหนลาวา
ลาวหวา
ซอมบี้มา
ไหนลาวา
เราเจอลาวหวา
แมงมุมก็ต้องมา ข้าต้องการที่จะเอาเจ้าเข้ามาเออลืมครับดาบ
ไหนลาวา
แต่ซอมบี้ด้านนอกแต่ซอมบี้
ข้าเจอลาวหวา
โอ้โหมี creeper เฮ้ย creeper เหรอ ทุกคนชะเง้อหน้า
Creeper
อยู่ตรงหน้าบ้าน
ไหนลาวากูขอ
ลงมาเราอุดแล้วเราอุดแล้วตรงนี้อะ
ไหนไหนไหน
ตรงนี้อะ
ขุดดิขุดดิ อยากเห็น
สาม
อยากเห็น
สอง เห็นหยัง
เห็นแล้ว
เห็นหยัง
อ้อ
ปิดแป๊บ <laughs>
อีกแล้ว
ขุดแบบนี้เป็น
ดีแล้วที่เรามาเกิดบนที่นอน
แล้วตอบของมีของอะไรไหม
อืม
โอเค ค่อย ค่อยลงอก ขอกินเนื้อ
แต่มีเวล
อ่าขึ้นมาแล้วขอกินเนื้อซอมบี้ก่อน เยี่ยมดวงดี เห็นบอกเห็นเขาคนที่ใช้สูตรหาเพชรเขาต้องขุดแบบนี้ไปเรื่อยๆป่ะ ที่เป็นห้องอ่ะ ทุกคนจะเจอเพชรเองอ่ะ
ที่ขุดทำไม
ลงไปขุดด้วย ลงไปขุดไฟ
ครับได้ขุดมายังอ่ะ
ผมลง ผมจะไปเลสโตน
อยู่กับแฟน
เพื่อเอาไป
ผมอยากได้เฮ้ยทำไมเราได้หินวะ
ก็เราขุดแต่ตอกก็แย่
โอเค
พร้อมจะทำเครื่องสร้างการตัด
เราจะทำตามสันดาน
แล้ว
เอาซีทำรั้วไหม ซีซีเอาครับรั้วเหรอ
ใช่แล้ว
ครับทำไมมันใช้อะไรไม่ได้เออ เอออาหารเอาอาหารไปกินนะซอมบี้ อ่ะเนื้อซอมบี้เอาไปด้านหลัง
เปล่าตีไป
เนื้อซอมบี้ ด้านล่าง แฟนนี่ นี่นี่ไงแฟนนี่ เออแฟนเก็บแล้วกิน เออ กิน กิน เอามาเอาพี่มา
พอกันทีผมได้ห้องส่วนตัวแล้ว
เอามาพี่ เออ
ทางเข้าห้อง
พี่ก็มีไก่ปะเออมีแอปเปิล
ว่าไหมน่ะ
เอ้ยแฟนขุดฮอตทำไม
เฮ้ยทำไม ทำไมมืด
ขุดทำไม อย่าขุดเดี๋ยวต๊อป
ไม่เราไม่ได้ขุดเราอยู่ไกลอยู่แล้วก็มืด
แฟน รู้แล้ว ตัวการคือแฟน ไปเก็บของก่อน
เฮ้ยภูเขาภูเขาลงมอสไอ้นี่หน่อยดิลงแมปไอ้นี่ได้ไหม
แมปอะไร
แมปเออที่มันสู้กันกลางอากาศอะ
สกายบล็อกเหรอ
เออ อยากเล่น
ทีหลัง
เพราะไม่งั้นเราจะเพาะ
เพราะครับ
ไปหนึ่งครับ
ขอ redstone หน่อยแซน
จากการมาต่อนะเพื่อนผมก็ออก หินเหรอน้านี่หินนี่ใช่ไหม
ไปโหลดเว็บรอดีกว่า
อ่ะ อืมเพื่อนผมก็จะไปโหลดแมปเล่นนะฮะ
อืม
นี่ผมขอขุดก่อนพอดีผมแกล้งเพื่อน เพื่อนงอน แล้วก็
แซนหา redstone หน่อยแซนขอ
แกล้งน้อง
redstone หน่อย เนี่ย redstone แซน แซนขอขอหน่อยแซนอันนี้ขอหน่อย
เออ
แซนขอหน่อยโยนให้ผม
ซี่ครับอะไรที่ไม่คุ้มอะ
เนี่ย ขอทำวงกลม
อ่าเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองโอเค กล่องครับ
เออได้ดีแล้วผมได้ของดีแล้ว ว่าหนึ่งนะดู
โอเค
ดูผมไปตรงกล่องครับก่อน
ครับที่คุณ เอ้ยสี่เพิ่ง โอเคเอ้ยไม่เอาเอาเก็บเหล็ก ขวานไปตัดไม้กันดีไหม
เฮ้ย เหมือนผมสามารถทำ hopper ได้นะ
อย่าอย่าทำอะไรมั่วซั่ว
พี่หาแซนอยู่อีแล้วอ่ะ
หยุดทำอะไรมั่วซั่ว
พี่หาแซนอยู่อีแล้วอ่ะ
อืมไม่เป็นไรแฟนไม่ต้องกินอาหาร พี่ขอไปตัดไม้ก่อนนะ
ดูนี่สิ เนี่ยจู
เออฮะ นึงพี่ก็ต้องนี่ก่อน
จูจูตายด้วย
ในกล่องมีอาหารนะไป
นี่ก่อน
บนหัวพี่ซีบนหัวพี่ซีอ่ะ มีนี่มีไก่ ไปไปไปเข้ามาเลย
อืม
เอ่ออันนี้ก็
เล่นคอมแบบ
อ้าวเช้าแล้ว
อืมยังฝนตกอุ้ยอุ้ยแมงมุมใครใครมาอุดขุดรูตรงนี้เนี่ย ซีใช่ไหม
ไม่ได้ขุด
ขุดเนี่ย
ยังไม่ขุด
แล้วใครขุด โอ้ ต้องมาอุด ปั๊บขุดเหรอ
ไม่เราออก
แฟนขุดเหรอ
ไม่ขุด
บนนี้นะ
ฉันก็ไม่ได้ขุด
โอเคอุด ทุกคนอย่าขุดใครขุดเดี๋ยวโดนฆ่าแน่
เอ๊ะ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 
อย่าอย่าฆ่าตัว
พี่หาวเมื่อกี้เชหลูหนูตาย
อ่าตอน skin Five Nights Freddy เหรอ
พี่หาวเมื่อกี้เชหลูตาย
มั่ว
ตอน
อ่ะ
เราใช้
skin แฟ
skin เดิมนะ
ชีไม่กินอะไรอ่ะ
ทำไมเรา skin แบบนั้น
ก็ตามเลือกเอง โอเคแล้วก็ขุดลงไปต่อไปหาเพชรกัน
จู่ๆของก็จู่ๆพี่ต๊อบก็กลายเป็นเฮ้ยไอ้เฟดดี้
นะ จบคลิปกันดีกว่า
ทุกคนแสดงเฟดดี้เลยทุกคนลุยทุกคน
กินแล้วกัน
ฆ่า
คลิปนี้
เฟดดี้เฟดดี้
มัน
คลิป
ฆ่า
เออ
นี้
มัน
ขอลาตัวไปก่อนนะครับ
ฆ่ามัน
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ฆ่ามัน
เย้
เย้